งงละสิท่าว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงใช่แล้วทุกคนตอนนี้พี่เวฟเนี่ยก็กำลังเดินทางลงไปใน โลกมังกรนะครับผม <sighs> กูเหนื่อย <laughs> คือไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคือกว่ากูจะหาตรงนี้เจอนานชิบหายเลยต้องแบบไปดูพิกัดได้เอ้าชิบหายแล้วเดี๋ยว คือผมต้องไปนั่งไล่ดูพิกัดในไอ้นั่นนะ อะไรวะ ใน ภาพที่ผมได้แคปเอาไว้อะทุกคน คือแบบ กูหามึงอยู่นานโอเคเดี๋ยวนะทางไปก็น่าจะทางนี้แล้วก็ ขวานี่โอเคเรียบร้อยจำได้โอ้ คือเดินหาทำไม นี่ครับคือผมจะวางอันนี้ครับเนี่ย เราจะมาวางทางเข้าโลกมังกร ตกลงจีเนียสเสียเลเวลเวลากลับบ้าน2เลเวลว้าวไม่ครับ ข้าจะไม่ยอมเสียอะไรใดๆทั้งนั้น ข้าจะเดินกลับมาแบบนี้แบบสง่าผ่าเผยสวัสดีครับเอเดอร์แมน อุ้ยโทษทีโอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมตอนนี้พี่เวฟได้สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะงงว่าพี่เวฟครับบ้านพี่นี่ที่สร้างมามันเป็นยังไง เราจะมาดูบ้านกันนะครับว่าพี่เวฟเนี่ยสร้างมาเป็นยังไงทาดา แต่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 โอ้บ้านนี่คือแบบ ดูนี่แยกของอ่ะแยกของ <laughs> นี่ครับตอนนี้เวฟก็โอ้ยฝนตกว่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างบ้านถามว่าทำไมไม่สร้างให้ดูขี้เกียจใช่เพราะมันน่าจะต้องใช้เวลานานจนเกินไปเนี่ยผมก็สร้างมารายละเอียดก็ไม่น่ามีอะไรเยอะหรอกมั้ง แค่มีบ้านแล้วก็หลังคาแล้วก็ใส่ไอ้นี่ตรงหน้าต่างก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้แยกของมาแล้วด้วยนะครับผมหลายๆอย่างผมก็ได้แลกไปแล้วได้แลกอะไรแยกสิแยกไปแล้วและตอนนี้ผมมีให้ดู คือผมหาถ่านไม่เจอเว้ยผมก็เลยทำแบบนี้ซะเลย ใช่ครับผมเอาไม้สนเป็นบล็อกไปเผากลายเป็นถ่านมาแล้ว <laughs> คือมันหาไม่เจอนะกูเผาแม่งเลยง่ายดิเนี่ยมึงจะเอาเยอะขนาดไหนอ่ะกูเผามันหมดเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยหาแบบหาก็หาไม่เจอถ่านก็เลยไล่เผานะครับผมแล้วก็ได้ถ่านมาจำนวนค่อนข้างที่จะมากก็ถือว่าเป็นการดีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราน่าจะขาดก็คือที่ entrance นะครับผมเอามาไว้ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องไปย้ายที่ entrance เข้ามากันนี้หน่อยเพราะว่าผมไม่อยากจะ entrance ข้างนอกแน่นอนไม่งั้น monster โจมตีเราแน่ๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราควรที่ต้อง ย้ายอันนี้ก็ย้ายไปอุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่า pickaxe อันนี้เอ้ยไม่ใช่ขวานนี้มันทุบไปเร็วจังวะอุ้ย ทุบเร็วเกินนี่ขวานเนี่ย ทุบแบบตุ้ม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 โอเคถือว่าดีครับทุบได้เร็วขนาดนี้ เดี๋ยวนะหนังสือเหรอหนังสือมาไว้ในนี้ ไม่ใช่ว่ะแสดงว่าอยู่ใน item จิปาถะ นี่ จำได้ดีน้องพี่แยกของมาแล้วโอเคแล้วก็นี่มาเอาไม้ birch มาสิโอเคเราจะใช้ไม้ birch นะครับผมแล้วก็ craft ไปเลย มาเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ก็เยอะๆไปก่อนอะ มา อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับ เอาตรงนี้ไหมหรือว่าเราควรที่ไป enchant บนชั้นใต้หลังคา ผมว่าตรงนี้นะอาจจะทุบนี้ก่อน แล้วก็วางไปเลยครับผม มันไม่น่าจะได้ใช้เยอะขนาดนี้นะมึงไปทุบมามันก็น่าจะพออยู่แล้ว ว้าวดูสวยขึ้นมาเยอะเลยแล้วเราก็จะใส่อันนี้ตามด้วยอันนี้แล้วก็ enchant อันนี้เข้าไปใหม่ เชื่อผมไหมว่าผมได้คงทนอันเนี้ย มา 3-4 รอบแล้ว คือมึงไม่กะจะได้อันดีๆให้กูเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมี น่าจะอยู่ในนี้นี่อย่างน้อยเรายังมีเจ้านี่อยู่แต่ มันน่าจะช่วยอะไรเราไม่ได้ป่ะทุกคนอ่ะเก็บของไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาใช้ทีหลังแล้วกันนะนี่เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้แล้วก็ชั้นหนังสือหินอันนี้เอาไว้ ในบ้านอันนี้เราจะเซฟ บ้าน เรียบร้อยไปลบมังกรเสีย2เลเวลแต่อยากจะได้เนี่ยมันเลเวลนี้ก่อนนะผมไม่อยากจะโอ้โหโคตรเกลียดเลยเดี๋ยวเราไปในนรกกันก่อนดีกว่าผมต้องการเอาเลเวล30มา enchant ใหม่เนื่องจากว่าเราจะไปขุดที่โลกมังกรกันเว้ยทุกคนฮะ แน่นอนมันต้องเป็นแบบนั้นแหละ แม่มาทีไรก็ใจหายใจคว่ำ มีจะล่วงไปตายเมื่อไหร่กูก็ยังไม่รู้เลย ค่อยๆขึ้น แล้วก็ สัตว์เอ้ยมึงจะล่วงลงมาเจ็บทำไมเนี่ยอ๋อนี่ขุดทะลุทะลุทะลุ นี่ครับเราจะเอา ควอตอันนี้นะครับผมเก็บเอาไว้ใช้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าควอตเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่ เอาไว้สร้างบ้านที่แบบได้สวยหรูอีกด้วยใช่แล้วคนที่จะมีควอตเดี๋ยวผมจะเริ่มทำที่ปั๊มมังกรแล้วไม่ใช่มังกรดิอะไรวะที่ปั๊ม Enderman แล้วทุกคนเพื่อที่เราจะได้มีที่สุ่มใช่แล้วก็น่าจะฆ่า monster ได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้หนังสือตีเร็วแล้วก็น่าจะดาบที่ damage สัก20ผมว่าก็น่าจะกินขาดแล้วอ่ะใช่ไหมเราก็น่าจะถล่มได้แบบ น่าจะฟาร์มเวลได้มันแล้วอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ของดีๆเราก็ยังสามารถทำได้นะครับโดยการที่เราจะต้องเสกไอ้เจ้า นี่ ลูกตาซึ่งลูกตาต้องใช้นี้ไงอันนี้ก็ต้องใช้อันนี้ไง ซึ่งมันใช้เยอะมากเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ฟาร์มไปก่อนแล้วก็รอให้เรามีของแข็งกว่านี้ก่อนอย่างน้อยอ่ะของเราควรมีของที่ตีเร็วตีแรงด้วยใช่ครับอย่างน้อยเราต้องตีแรงหรือไม่ก็ตีเร็วด้วยเราจะฟาร์มพวกมันได้ง่าย เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันง่ายไปกว่านี้แล้วกูว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วโอเคไปกู อยากจะขึ้นไปปิดนะแต่มันดูอันตรายจนเกินไปอ่ะผมไม่อยากจะเข้าไปตายเพราะฉะนั้น ลาก่อนเพื่อนไว้พวกนายโชคดี โอ้พระเจ้าเรากลับมาแล้วพร้อมกับบรรยากาศฝนตกไม่รู้มึงจะตกอะไรนักหนาแต่ก็ยังโชคดีนะครับผมที่บ้านชีวิตจริงกูมันไม่ตก เพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันตกลงมามันอาจจะทำให้เราแหลกได้ไม่ใช่อะไรเน็ตในแหลก <laughs> โอ้ยอย่าว่าแต่แหลกเลยฟ้าร้องเฉยๆบ้านกูก็ไฟดับแล้วโอเคเดี๋ยวเอานี้อันนี้ลงมาข้างล่างมีนี่ใส่มีควอตซ์ผมเอาไว้ใส่ควอตซ์แยกต่างหากแล้วก็ลาพีสเรามีอยู่14อันในตัวโอเค ขออะไรก็ได้ที่มึงไม่ใช่คงทนอย่างเดียวอ่ะจริงๆ เนี่ยทุกคนมันหลายรอบแล้วอ่ะเนี่ย เป็นอะไรกูเนี่ย ฮะ มึงเป็นอะไรกูเนี่ย เฮ้ยเนี่ยมันหลายรอบแล้วเว้ยทุกคนคือผมไม่ได้กวนตีนนะเว้ยคือมึงหลายรอบแล้วเพื่อน มึงจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย โอเคเอาใหม่ กูจะเอาเลเวลใหม่ไม่ได้ไม่ยอมมึงต้องได้ของดีแหละมากูไปมาแล้ว ไม่ต้องยุ่งยากลำบากมึงไม่ได้กูไม่ยอมอ่ะวันเนี้ยก็เอาวัวมึงจนได้อ่ะประสิทธิภาพ3ฮัลโหล มาทำไมอ่ะกูทุบปุ๊บแล้วก็ ทุบอันนี้ออกโอเคแล้วก็ วางใหม่ดูสิ ประสิทธิภาพ3ประสิทธิภาพ3 <laughs> ไอ้เหี้ยคนตีนไม่เอาเราจะไม่เอาอันนี้เด็ดขาดคืออะไรวะ คือมันกวนเราจะชัดเลยอ่ะทุกคนแบบนี้ผมว่ามันกวนตีแล้วคืออะไรประสิทธิภาพ3คืออะไรก่อน นี่ดวงเป็นไรวะเนี่ยวันเนี้ยฮะ โอ้เจริญงั้น ประสิทธิภาพ1อ่ะกูเอานี้ก่อนได้อ่ะ ประสิทธิภาพ1เลเวลกู29ต้องขาดอีก1เลเวลเอาอีกแยะไปเดี๋ยวมา วนอยู่แล้วกูเอาจนได้อะไปประสิทธิภาพ4มึงต้องมีแล้วงานเนี้ยแล้วกูก็กลับมาอีกแล้วเป็นไงภาพอย่างกับเดจาวู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปกูกอกลับหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ฉากก็นี่แหละโคโท3โอ้ กว่ามึงจะเป็นอันนี้ให้กูรอมึงมานานมาก โอ้โหกูต้องเป็นไล่ขุดไม่รู้เท่าไหร่ต่อวิเท่าไหร่ ขอบคุณมากแล้วกันที่เป็นให้ โถ่เอ้ยก็เสียเวลาอยู่ตั้งนานไอ้บ้าโอเคมาเดี๋ยวผมว่าเราจะต้องนี่เก็บก่อน จำได้ว่ามีหีบในนี้โอเค สิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะทุกคนเราจะไปที่ทางเข้าโลกมังกร พอเรามาที่ทางเข้าโลกมังกรเสร็จแล้วเราจะโดดลงไป โอ้เสียงดังฟังชัด ไม่ใช่อะไรหรอกเลยกูนี่แหละโอเคพอเราได้ มาแบบนี้แล้วผมว่าเราน่าจะต้องขุด2บล็อก แล้วเราก็จะขุดแบบนี้ซึ่งจำนวนเนี่ยพี่เวฟว่าเราต้องการทั้งหมด1หีบใหญ่แต่ว่าความจริงเราไม่ต้องถึง1หีบใหญ่ก็ได้นะผมว่าเราไปประมาณสักครึ่งหีบใหญ่ หรือว่ามันจะไม่พอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขุดไปอันนี้นี่ผมรู้สึกว่าเราขุดใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเรามีประสิทธิภาพ4คงทนแล้วก็โชคลาภต่างหากถึงแม้มันจะไม่ได้ใช้ก็ตามนะแล้วก็เรายังมี pickaxe ที่เราสามารถขุดได้ตั้ง9บล็อกเรายังสามารถ craft คาถาที่โคตรจะขี้โกงในการสร้างได้แล้วก็ เราก็จะมีที่ปั๊มเลเวลแล้วเราเอ้ยแต่ว่า กูลืมไป กูขาดอยู่อย่างหนึ่งนี่ เราขาดป้ายชื่อ กูขาดป้ายชื่อ ป้าย craft ไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้ยกูขาดป้ายชื่อไม่เป็นไรครับผมว่าในโลกของเราน่าจะ กูขาดป้ายชื่อ ไม่ละผมขาดป้ายชื่อ ถ้าเกิดว่าเราต้องการป้ายชื่อเราต้องเอายังไงเนี่ย ชิบหายแล้วมีบอส Enderman เกิดแต่เขาจะไม่โจมตีเรานะครับต่อเมื่อที่เรายังไม่ไปก่อกวนเขาเพราะเขาเป็น Enderman เรายังไม่ได้จ้องหน้าเขาแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โจมตีเราผมเชื่อแบบนั้นโอเคแล้วก็ผมก็จะใส่นี้เก็บไว้ก่อน เราต้องไปหาป้ายชื่อนี่วะผมว่าเราสองหีบดีกว่าน่าจะ work กว่าแต่ตอนนี้เราต้องไปหาป้ายชื่อเรายังไม่มีป้ายชื่อแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ เราทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีป้ายชื่อแล้วป้ายชื่อมันหาจากไหนมันหาจาก NPC ใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวกินผิดอัน เราต้องหาป้ายชื่อตาม NPC โอ้พระเจ้าแล้วกูจะหาเจอยังไงวะเนี่ย ป้ายชื่อกับ NPC แต่ตอนนี้ชุดเกราะเรามันก็ดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะออกไปหาป้ายชื่อกัน หนึ่งเดี๋ยวนะ x 102072 z 1262ปั๊บแล้วผมก็จะแคปรูปนี้ไว้เนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางหรือว่าเราไปผิดทางแล้วเราก็จะได้กลับมาตรงนี้ของเราถูก แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือป้ายชื่อป้ายชื่อสามารถหาได้ง่ายในทะเล ถ้าเกิดว่าเรามีเรือสักลำหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็จะเข้าไปในทะเลเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้ดูทุกคนเพื่อเราจะเจอแบบเป็นซากเรือ ใช่ไหมเพื่อเราจะไปเจอเป็นซากเอ้ย เราเจอเป็นเขี้ยวว่ะ เชี่ยเขี้ยวเลยวะ เดี๋ยวนะ CAC ว้าว ว้าวเป็นเขี้ยวตัวอะไรไม่รู้แต่เราสามารถไปคราฟเป็นได้หลายอย่างเลยว่ะ นี่เป็นหนังสือก็ได้แต่สำคัญน่าจะเป็นอันนี้ น่าเป็นเรดาร์หาอะไรสักอย่างใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับผมก็ไม่อ่านหรอกแต่ผมอยากรู้ผมไปหาเองข้อมูล <laughs> แแต่ผมแค่ไม่ได้อยากจะรู้เลยว่าทำอะไรได้ โอเคแต่เราจะต้องเดินทางตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าผมเจอซากเรือหรือว่าเจอสิ่งก่อสร้างใต้น้ำเราก็ควรที่จะต้องลงไปหามันเลยโดยด่วนเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการยังไงเรา ต้องการเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าอย่างว่ะ ตกใจหมดเลยบ้าเฮ้ยมันเกิดต่อหน้าถ้าเกิดว่าเราไปแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอแผนที่ถ้าเราเจอแผนที่แล้วก็มีโอกาส ทำไมผมไม่เอาลูกกระสุนมาด้วยวะ นั่นน่ะสิเนาะผมลืมแน่ๆเลยผมลืมลูกกระสุนมาโอเคช่างมันละกัน วลีปา เราต้องการเอ้ยเดี๋ยวมันเจอสิ่งก่อสร้าง ดูมันเจอสิ่งก่อสร้างใต้น้ำมันต้องมีป้ายชื่อในนี้ผมเชื่อใจ เอ๊ะหรือว่าเราจะลอง หาแล้วถ้าเกิดว่าเจอแผนที่แล้ว มันมีเรือตรงนู้น เดี๋ยวค่อยไปเราขอดูก่อนดิ ตรงนี้น่าจะมีป้ายชื่อนะครับแล้วก็มีวาฬด้วยหนึ่งตัวอุ้ย เรือกูโดนอะไร ไม่รู้ขอลงไปก่อน ว้าวเจอเอ้ย แน่สวัสดีวันฮาโลวีนเพื่อน พวกนายจะใส่หัวฟักทองใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันอยู่ในวันฮาโลวีนน่ะ ก็ดีนะถ้าพวกนายใส่หัวฟักทองอยู่ในวันฮาโลวีน เดี๋ยวเราขอหาป้ายชื่อก่อนนะเพื่อนนะมีเบ็ดตกปลาตรงนี้มีถ่านจำนวนมากแล้วก็มีข้าวโอเคผมจะเอาเขากลับไป แล้วก็เหลือตรงสองตรงนี้ใช่ไหม มีตรงไหนอีกปะวะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โอ้ มันเหมือนฉากกันนั่นแหละถ้าเกิดว่าใครเคยดูอควาแมนนะมันจะมีฉากที่พวกผีทะเลลุมจะฆ่านางเอกกับพระเอกอะ โคตรเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนโอ้พระเจ้าไอ้พวกผีทะเล นี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยมึงต้องเจอขวาน damage 14กูขวานโอ้ ขวาน damage 14ของเราก็แรงเหมือนกันนะทุกคนมันก็ไม่ได้เบานะโอเคมาแล้ว มาข้างล่าง เจอเบ็ดตกปลามีคำสาปผมจะไม่เอาไปแล้วกันเนาะมันรู้สึกว่ามันจะรก แล้วก็ตรงนี้มีบ้านมีหีบ มีคงทนหนึ่งผมไม่เอาเหมือนกันเพราะอันนี้ของเรามีคงทน3แล้วมีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เฮ้ย อันตรายเนี่ยโอเคมันจะมีสมบัติอยู่ตรงนู้นผมว่าเราควรที่จะโอ้ยเชี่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 ยโอ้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 ยยอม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  โอเคถ้าเกิดว่าเป็นตัวโจมตีเราด้วยแบบนี้ผมก็ไม่อยากจะสู้เขาเหมือนกันนะครับเพราะมันอันตรายเกินไป โอเคเหมือนข้างหน้าจะมีสมบัติให้เราหาแล้วก็ยังมีเรือที่เราสามารถหาไอ้ป้ายชื่อเจอได้บนเรือ ถ้าเกิดว่าเราได้ป้ายชื่อมาแล้วก็รับรองเลยว่าเราจะทำที่ปั๊มเลเวลได้ สวัสดีครับ ผมเจอแต่กางเกงเน่าๆ2ตัว แล้วก็ มีห้องตรงนี้ ผมกำลังจะเจอหีบใช่ไหม อ้าว ทั้งเรือมีอยู่หีบเดียว ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลยทั้งเรือทั้งลำลำเบลเลอร์ด้วยมีอยู่หีบเดียวแล้วตรง ข้างล่างตรงนี้คืออะไร คือข้างล่างตรงนี้เป็นแผนที่ ข้างล่างตรงนี้เป็น โอ้พระเจ้าตรงนี้เป็น แป๊บหนึ่งนะ มันบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย มันบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้จะเจอปะเนี่ยโอ้โหแล้วต้องมาขุดใต้น้ำ เชี่ยไปถึงนั้นเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยว่ะทุกคน ชิบหายแล้วผมจะขุดเจอปะเนี่ย ไม่อย่างน้อยเราก็ต้องหาให้เจอโอ๊ยเจ็บ อย่างน้อยเราก็ต้องหาให้เจอมันไม้พอจะช่วยได้ปะวะอย่างน้อยเราคนนี้ต้องหาให้เจอตรงนี้หรือเปล่า ใช่มันกายอยู่ตรงนี้เลย โอเคผมจะพยายามขุดลงไปนะ ผมจะพยายามขุดมันไม่น่าจะอยู่ใต้บล็อกหินใช่ไหมทุกคน มันน่าจะอยู่บริเวณ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค สวยงามไม่มีเลย ว้าวมียาหายใจใต้น้ำด้วยอุ้ย โอเคผมยังไม่ตาย อย่างน้อยก็มียาหายใจใต้น้ำ3 นาที แล้วก็มีปลาด้วย แล้วก็มีทีนทีนิดหน่อย แต่เราไม่เจอป้ายชื่ออย่างที่เราต้องการ เอ้ยผมต้องการป้ายชื่อโอเคแผนที่นี้มันหมดประโยชน์แล้วผมจะโยนมันทิ้ง ป้ายชื่อ อุ้ยโทษทีผมเจออะไรปะผมเจอ เจอแล้วว่ะ ไม่ได้ดีใจกับไอ้ที่เรามาเจอหมู่บ้าน NPC นะ เพราะว่าอะไรหมู่บ้าน NPC มันจะมีที่วาร์ปฟรีไหม <laughs> ไอ้อันที่ผมได้มาผมก็ได้มาจากหมู่บ้าน NPC นั่นแหละทุกคนโอ้พระเจ้าตอนนี้ผมได้ไอ้นี่มาที่วาร์ปฟรีหนึ่งอัน มันคือสิ่งที่ผมต้องการมาแล้วเพื่อนเชื่อวะเอ้ยนี่ตัวตกใจนึกว่าเป็นหมู่บ้านเก่า ได้ที่วาร์ปฟรี นี่แหละของมันดีแล้วก็มีฟักทองด้วยแฮะ หมู่บ้านนี้มีป้ายชื่อให้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้น้อยพร้อมกับหัวฟักทองนี่ไง หมู่บ้าน มีเอ้ยมีอัน สวยอย่างน้อยกูสามารถขี่ตัวอะไรก็ได้ อย่างน้อยเหมือนจะมีบอสว่ะทุกคนโอ๊ยเจ็บ แป๊บนึงนะ ผมว่าถ้าเกิดโอ้โหบอสเขียวด้วย ตัวอะไรวะ โอ้ skeleton ด้วย ไม่อยากจะเข้าใกล้มันเลยมันอันตรายเกินไปอ่ะมันอยากจะหาบ้านนอนก่อนได้ไหมบริเวณเนี้ย มีอานอีกแล้วโอเคอย่างน้อยผมว่าผมน่าจะเอาไป ขี่ตัวอะไรสักอย่างได้ แต่ผมไม่อยากจะเข้าใกล้ตรงนี้มันอันตรายว่ะทุกคน โอ้ดูดิมันมีไอ้เจ้านั่นอยู่ด้วยอ่ะ ผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกันนะ ไปต่อดีกว่าเพื่อนหรือว่าเราควรที่จะต้องนอนสักหลังนึงแต่หลังที่มันควรที่จะให้กูนอนมันมีตัวนั้นอยู่อะโอเคไปต่อดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลาอยู่ตรงนี้เพราะถ้า เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวปลาเลยวะเนี่ย เชี่ยปลาดุกยักษ์ โอเคข้างหน้ามีเป็น เรือที่กำลังหงายท้องอยู่เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปดูเพื่อเราจะเจอ นี่หน่อย มันต้องมีแหละขอหน่อยปะ ขอหน่อยไปลูกปะ สักเล็กสักน้อยสักน้อยสักหน่อยมาแล้วเลิกจ้าโอเค กูพร้อมจะลงไปแล้ว เจอแผนที่อีกแล้วเจอนาฬิกาด้วยโอเคเจอแป๊บแป๊บแป๊บ ว่าเราควรกิน โอเคผมสามารถหายใจใต้น้ำได้ แล้วผมก็ควรที่จะมาสำรวจ โอ้ยมันฝรั่งเน่าเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เก็บไว้ มีไหม อย่าบอกนะทั้งลำ มันมีอยู่สองกล่องคือตรงนู้นน่ะ ใช่ปะเฮ้ยไม่ คนละอันคนละอันกัน โอ้ยต่อยมันจะคนละอันกันผมก็ไม่ได้ดีใจขึ้นเลย อะไรเนี่ย แล้วตรงนี้มันคือตรงไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีอีกว่ะ แป๊บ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 เหมือนจะมีอีกว่ะเหมือนจะมีแล้วเรือกูอยู่ไหนเรือ เหมือนจะมีอีกว่ะ เออ ตรงปะวะ ทางนี้ชัวร์เลย โอเคน่าจะอยู่หลังป่านี้นะถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราเจอก็ถือว่าโชคดีไปแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ป้ายชื่อเนี่ยมันจะเกิดอยู่ตามนี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันตามนี้ผมไม่เจออ่ะผมว่ายังไงเราก็ต้องไปตามหาไอ้พวกดันเจียน เหมือง หรือไม่ก็ต้องแลกกับ NPC แต่แลก NPC น่าจะเป็นช้อยสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทำเด็ดขาด มันเสียเวลานานแล้วเราก็ไม่ได้ปลูกอ้อยเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำแบบนั้นวดีวาน ไม่กินเราใช่ไหม โอเคเขาจะตีเรือเราครับแต่เขาจะไม่ตีเราแน่นอนใช่ไหม โอเคผมจะจอดไว้ตรงนี้ อ๋อโอเค แป๊บหนึ่งนะผมขอซูมดูใกล้ๆหน่อย น่าจะบริเวณตรงนี้แหละ นี่ เราต้องขุดแล้วทุกคน นี่ข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้มันต้องมีซี่ มันต้องมีซี่ไม่ว่าจะลึกขนาดไหนมันต้องมีซี่ ขอเจอหน่อยได้ไหมขอเจอหน่อยได้ไหมเขาจะไม่อยู่ตามหินแน่นอนนะทุกคน เขาน่าจะอยู่ตามทรายแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว แล้วผมก็น่าจะยังไม่เจอ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันจะกล้าอยู่ลึกขนาดนี้ป่าวะ สวัสดีเพื่อนมันไม่ได้อยู่ลึกขนาดนี้นะ เขาบอกว่ามันอยู่บริเวณนี้ โอเคไม่เป็นไรครับผมจะพยายามขุดมันต่อไป นี่ไง โอ้ไม่เจออย่างเงี้ยวะไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยมึงหายากจังมันเนี่ยหรือว่าตรงนี้มันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ววะ ใช่ไหมหรือว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ โอ้ยทำไมได้แต่ของงูๆอย่างเงี้ยไม่อยากได้เลยเพื่อน ผมว่านะ อีอีอ้าวอีอีอ่ะอีอีอ่ะช่างมันแล้วกันเดี๋ยว warp ไปบ้านก่อน warp มาบ้านเสร็จ เราจะแยกของ ของที่เราจะแยกก็คืออาหาร อาหารจากเนื้อสัตว์ อาหารจากพืชคือแอปเปิล มีแร่นี่ ทาน อันนี้ด้วย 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 แล้วก็อันนี้ด้วย มียา ยาน่าจะเอาไว้ตรงนี้ ตรงนรก มีนี้ด้วยที่เราไม่ได้เก็บ แล้วก็มีของนิดหน่อย น่าจะเอาเป็นไว้ตรงขยะนี่เลยแล้วกันเนาะ มีข้าว มีคันเบ็ด ไม่ มีอันนี้ผมจะเอาทิ้ง ไว้ในห้องใต้หลังคาไอ้ใต้บันได แล้วเราก็จะวาร์ปกลับไป เรียบร้อย แล้วเราก็จะหาต่อ <laughs> ทุกคนยังก็เนี่ยผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไปแก้นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเดี๋ยวใน part หน้า ผมจะไปหาไอ้เจ้า ป้ายชื่อไว้ ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปขุดเอา หินที่โลกมังกรด้วยเพื่อเราจะได้สร้างเป็นที่ฟาร์มเลเวลนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราจะได้โหดเร็วๆด้วย ใช่โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ เดี๋ยวขอนั่งหาก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอเป็นเหมืองใหญ่แล้วมีทางรถไฟเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเจอกับเจ้า ป้ายชื่อได้เร็วขึ้นโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเจอตอนไหนก็น่าจะหายากอยู่แล้วพอตัว